ใครติดกาแฟแล้วอ้วนสารภาพมาเลยนะ พี่ก็เป็นคนหนึ่งทุกคนที่พีทอะติดกาแฟเย็นมากนะ เรียกว่ากินออกไปกินข้าวข้างนอกกินเสร็จก็ต้องเข้าร้านกาแฟนะคะ จนบอกเลยนะว่าตอนนี้น้ำหนักขึ้นแบบหน้ากลมมาก จาก ห้าสิบสอง นะคะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น ห้าสิบแปดจ้าอยากจะร้องไห้แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองพร้อมกันเลย พีทนะคะ ขอเรียกว่าให้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพยานเลยนะกันว่าต่อไปนี้พีทจะไม่กินกาแฟที่เป็นกาแฟเย็นนอกบ้านพีทอีกแล้วนะคะ ก็คือมีทั้งนมข้นน้ำตาลครีมเทียมก็จะเลิกกินแล้วทุกคน น้ำหนักขึ้นเร็วมาก ทั้งๆที่พีทเป็นคนที่ออกกำลังกายทุกเย็นน่ะ วันนี้นะทุกคนพีทจะเลิกแล้วนะ แล้วพีทจะกลับมากิน Room Coffee นะคะ หรือว่ากาแฟที่มีพลังงานแค่ สี่สิบ แคลอรี่ แล้วก็มีวิตามินถึง สามสิบหก ตัวนะ บอกเลยว่าตอนแรกน้ำหนักน้ำหนักเนี่ยลดลงไปเหลือ ห้าสิบ แล้วจากการที่แบบคือกินกาแฟของที่ตัวเองขายจริงๆพูดตรงๆ แต่ ตอนหลังนะคะ ขาดวินัยอย่างรุนแรงนะทุกคนคือออกไปใช่ป่ะคนอื่นคนนู้นกินคนนี้กินอ่ะเราก็กิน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 เนาะแล้วทุกคนคือเสียใจมากทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันเวลากินเรามีความสุขใช่ป่ะแต่เวลาที่น้ำหนักเราขึ้นเราจะทุกข์จริงไหมดังนั้นเลิกนะคะคลิปนี้พี่จะกลับมากินกาแฟของเราเหมือนเดิมนะ ซึ่งมันเป็นกาแฟเย็นได้เนี่ยพี่กินสองซองเลยวันเนี้ย ตอนนี้นะพี่กินวันละสองถึงสี่ซองเลยทุกคน เพราะว่าคือพี่อยากลดน้ำหนักแล้วพี่เครียดมากทุกคนอ้วนจริงทุกคน <laughs> นี่แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะ มันกินง่ายมันเขย่าได้ในน้ำเย็นใช่ปะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่ามันละลายง่ายจริงๆทุกคนเราก็หากระบอกเชคอันหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็เขย่าเขย่าใช่ปะจะได้เป็นฟองเหมือนคาปูชิโน่เลยนะทุกคน แล้วเราก็เอามาเทนะคะในน้ำแข็งหรือจริงๆเราจะใส่น้ำแข็งอะเขย่าลงไปเลยก็ได้แต่อันนี้พี่มาเททุกคนดูเฉยๆว่าเห็นไหมนะคะ ก็จะไม่นอกใจกาแฟอันนี้อีกแล้วทุกคน แล้วเรามาติดตามผลกันนะว่าถ้ามีวินัยในการกินแบบจริงจังนะคะ ดูซิว่าน้ำหนักเนี่ยจาก ห้าสิบแปด เนี่ยใช้เวลาขนาดไหนนะคะ แล้วน้ำหนักเนี่ยจะลงยังไงนะ ก็ต้องบอกเลยว่ารอดูกันนะ เสียใจอ่ะ จะไม่นอกใจอีกแล้วสัญญา อืมอร่อยเหมือนเดิมตลอด ไปแล้วนะทุกคนไปทำงานแล้ว